ช่องราครววัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวาทางลาวพัฒนาของเจฟองเบียวันที่ยืบเจตุลาคม2 5 6 8แนวทางลาวพัฒนางวดน,นี้วิ่งรูด9เจาะ92 98 9อ95ก92 98 9เ95เม็ดเดียว96ชุด3ตัว869 928และ091ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยเจฟฟองเบียเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเงปังปงถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรัครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ